สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการตัดเสียงรบกวนว่าดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดนะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ มันคือ Sony WF 1000X Mark V นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ 5 แล้ว Gen 5 แล้วนะครับ ได้รับการพัฒนาหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้นมานะครับ ก็คาดว่ามันจะดีขึ้นในทุก ๆ ทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน 425 ดีกรีนะครับที่ได้ส่งหูฟังรุ่นนี้มาให้ผมรีวิว แล้วก็ให้ผมมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟังนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปดูผมรีวิวครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่หน้าตามันก่อนนะครับ หูฟังรุ่นนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีครับ คือสีเงินกับสีดำนะครับ แต่ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็นสีดำนั่นเองนะครับ กล่องนะครับเทียบกับตัว AirPods Pro นะ รอบนี้เนี่ยกล่องของตัวหูฟังเนี่ยมีขนาดเล็กลงพอสมควรเลยนะ เทียบกับ AirPods Pro นะครับ ความสูงเนี่ยเตี้ยกว่า AirPods Pro อีกนะครับ ความยาวพอๆกันนะครับ ความหนายังคงหนากว่า AirPods Pro ประมาณหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าพกพาสะดวกกว่ารุ่นที่แล้ว เยอะเลยนะครับ เปิดฝามาเจอหูฟังนะครับหยิบหูฟังออกจากกล่อง ลักษณะตัวหูฟังก็เล็กลงกว่ารุ่นที่แล้ว พอสมควรเช่นกันนะครับ หูฟังเนี่ยตัว body นะครับจะเป็นพลาสติกสีดำแบบเงาๆนะครับ แล้วก็บริเวณ faceplate หรือตรงบริเวณที่เป็นระบบสัมผัสด้านนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ก็ดูดีพอสมควรอยู่นะ ดูดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงด้านนอกตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสีแบบทองๆตรงนี้ก็คือเป็นไมโครโฟนนั่นเองพลิกไปด้านหลังนะครับ จะมีตัวอักษร LR บอกข้างนะครับ ตัวข้างที่เป็นข้างขวาเนี่ยจะเป็นตัว R สีแดงด้วยสังเกตได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดทองแดง 2 จุดตรงนี้ก็จะเป็น contact ทองแดงที่ไว้ชาร์จเข้าไปในกล่องนะครับ ส่วนตัวจุกหูฟังเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นจุกโฟมเหมือนเดิมนะครับ ตัวสเปคนะครับเขาบอกว่าบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับ แล้วก็ driver เขาเนี่ยเป็น Dynamic Driver ขนาด 8.4 มิลลิเมตรนะฮะ codec ที่รองรับนะครับ SBC AAC แล้วก็ LDAC ตัวนี้รองรับ LDAC ที่เป็น Hi-Res ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนมีระบบตัดเสียงรบกวน ANC แล้วก็ Ambient นะครับที่รับเสียงภายนอกเข้ามา กันน้ำกันฝุ่น IPX4 เหมือนเดิมครับ กันน้ำกระเซ็นกระเด็นกระดอนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตามสเปคบอกว่าถ้าเราเปิด ANC ไปด้วยนะครับ สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง 8 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิด ANC เนี่ยสามารถฟังต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จเป็น 36 ชั่วโมงครับผมสาธิตการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยให้เราเปิดฝากล่องนะครับ แล้วก็กดปุ่ม pairing ที่ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด pairing แล้วก็ไปจับคู่กับอุปกรณ์ของเรานะครับ เมื่อจับคู่แล้วนะครับ การควบคุมนะครับ ข้างขวานะครับ แตะ 1 ครั้งเนี่ยจะเป็น play pause นะครับ แตะ 2 ครั้ง ข้ามเพลงไปข้างหน้า แตะ 3 ครั้งถอยมาเพลงก่อนหน้านะครับ แตะค้างจะเรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมานะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยนะครับ แตะ 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นการ toggle ระหว่าง ANC on กับตัว Transparency on นั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตรงนี้สามารถปรับแต่งได้ในแอปอีกทีหนึ่งว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับ ส่วนแตะ 2 ครั้งแตะ 3 ครั้งที่ข้างซ้ายเนี่ย ไม่มีนะครับ ในตัว default เนี่ยไม่มีแต่สามารถ setup เพิ่มเติมได้ในแอปเช่นกันนะครับ ส่วนแตะค้างข้างซ้ายเนี่ยจะเป็น Quick Attention นะครับ ก็คือเวลาเราฟังเพลงอยู่เนี่ย แตะข้างซ้ายค้างปุ๊บเพลงจะเบาลง แล้วก็เปิดเป็นโหมด Ambient ด้วย เพื่อให้เราสามารถได้ยินเสียงรอบข้างชั่วขณะนะครับ เรามาดูการใช้งานแอปบ้างนะครับ Sony Headphone Connect คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อตัวฟังแล้วก็จะมีstatus บอกนะครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวผมไปแบบไวๆนะ ก็ ฟีเจอร์ของตัว Sony เนี่ยก็ จะรู้กันแล้วนะครับ มันออกมาถึงรุ่นที่ 5 แล้วนะครับ ก็ผมจะไปเฉพาะ อันใหม่ที่ผมชอบแล้วกัน ก็คือตัวแท็บ Sound เนี่ย ตรง Equalizer นะครับ มันก็จะมี Equalizer ปกติเนี่ยก็จะสามารถไป manual ตั้งเองได้อยู่แล้วนะครับ ปรับดันความถี่ตรงนี้ขึ้นตรงไหนอย่างเงี้ยเบสแหลมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ย ปรับเท่าไหร่ก็ยังไม่ถูกใจสักที ปรับไม่เป็นนะครับ ให้มาตรงนี้เลย Find Your Equalizer นะครับ กด Start ตรงนี้ ระบบมันจะให้เราฟังเพลง ให้เราเริ่มฟังเพลงปุ๊บ กด Start เนี่ย มันจะมีวงกลมเป็นสีๆให้เราเลือกนะครับ ลองเลือกดูวงนี้ชอบไหมเสียง เลือกวงที่เราชอบ สีที่เราชอบ พอชอบปุ๊บเนี่ยกด Next มันก็จะให้เราเลือกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ละวง แต่ละ step ของมันไปเรื่อยๆนะครับ จนเราฟังแล้วเอออย่างเงี้ยแบบนี้แหละที่เราชอบ แล้วก็ save มาเป็นของเรา เออนี้ง่ายดี ไม่ต้องมีความเข้าใจเรื่อง ปรับไอ้ความถี่อะไรทั้งหลายแหละทำแบบนี้แหละผมว่าตอบโจทย์นะครับ สามารถเข้าถึงคนทั่วไปได้ง่ายดีนะครับ อีกอันหนึงที่ผมอยากจะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คือตัว Bluetooth Connection Quality เนี่ย ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกให้ดีนะครับ ถ้าเราอยากจะต้องการซีเรียสเรื่องการฟังเพลง ต้องการให้คุณภาพเสียงดีที่สุด ให้เราเลือกตรงอันนี้นะครับเป็น prioritize sound quality คือเน้นย้ำที่คุณภาพของเสียงเพลงเป็นหลักนะครับ ส่วนใครอยากจะเน้นย้ำเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ prioritize stable connection นะครับ ก็คือเน้นเรื่องการเชื่อมต่อเป็นหลักนะครับ แต่เรื่องคุณภาพเสียงอาจจะรองลงมาประมาณนี้นะครับ ผมเลือกตัวนี้เลย ส่วนตัวผมเลือกSound Quality นะครับ แท็บต่อไป System นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เราเปิด ให้หูฟังเนี่ยสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์ ใครอยากใช้ ฟีเจอร์นี้ก็เปิดใช้งานไปนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นตัว Custom นะครับ ว่าแตะข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยจะให้เป็นอะไร แต่ว่ามันไม่สามารถcustomize ขนาดที่ว่าแตะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งจะให้เป็นอะไร มันไม่สามารถ customize ได้ขนาดนั้น มันเพียงแต่ว่าข้างขวาเนี่ย จะให้ควบคุม Playback Control หรือจะเป็น Ambient Sound Control มีเลือกแค่นี้ก็ซึ่งก็ ค่า default ที่มันตั้งมาก็ดีอยู่แล้ว ข้างขวาเป็น Playback Control ข้างซ้ายเป็น ANC Control นะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยที่ว่าแตะ 2 ครั้ง 3 ครั้งใช้เป็นอะไรเนี่ย สามารถไป setup เพิ่มเติมได้นะครับ เขาเรียกว่า Quick Access นะครับ ข้างซ้ายแตะ 2 ครั้งใช้เป็นอะไร ผมเลือกเป็น Spotify Tab ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เราสวมหูฟังไปปุ๊บ แตะหูฟังข้างซ้าย2ครั้งตึ้งๆมันเรียกแอป Spotify ขึ้นมาแล้วก็ฟังเพลงทันทีเลย ก็สะดวกดี แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับของหูฟังรุ่นนี้ก็คือตัว Head Gesture นั่นเอง ก็คือ Gesture หัว <laughs> การขยับ หัวเนี่ยศีรษะนะครับจะเป็น Gesture นะครับ ตัวนี้ใช้ตอนไหน สมมุติมีสายโทรเข้าเราอยากจะรับสายให้เราพยักหน้า อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสายเข้ามาแล้วเราไม่อยากรับสายแล้วก็ พยักไล้ส่ายหน้าประมาณนี้มันก็จะตัดสายโทรศัพท์ไปว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยผมลองแล้วนะใช้งานได้จริงนะครับเวลามีสายเข้า แต่ว่าหน้าเราต้องมองตรงไปข้างหน้าแล้วค่อยผงกนะครับ สมมุติถ้าเราก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราผงกต่ออย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องแบบสมมุติมีสายเข้าปุ๊บ เงยหน้าขึ้นมามองตรงไปข้างหน้า แล้วก็ผงกอย่างนี้มันก็จะรับสายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากรับสายก็ พยักไล้ส่ายหน้าประมาณนี้ แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยถ้านั่งอยู่แบบกับคนอื่นน่ะอาจจะงงอันนี้เป็นอะไรอยู่ดีมานั่งพยักหน้า อยู่ดีมาส่ายหน้าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องลองไปใช้กันดูนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ แอป Sony เนี่ย เป็นแอปหูฟังที่แบบโคตรละเอียดที่สุดแล้วเท่าที่ผมรีวิวมานะครับ ไปลองเล่นกันเถอะผมว่าเขียนเป็นตำราได้เลยนะครับ โอ้กว่าจะ set up ได้ทุกอย่างนี่ก็คือแบบเหนื่อยอะเหนื่อยนะครับ ไปลองใช้กันดูครับ ไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ ผมเอาหูเทพอัดเสียงของหูฟังตัวนี้มานะครับ เพื่อให้คุณเปรียบเทียบกับคลิปก่อนๆของผมครับ ไปลองฟังกันดูครับ อย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. No fucking regrets! No regrets!
หลังจากที่ฟังไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับ มาฟังความเห็นของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงเบสเนี่ยเป็นเบสที่เรียกว่าดีเลยแหละนะครับ หนักแน่น ลึกนะครับ แล้วก็ไม่บวมนะครับเป็นเบสที่ดีเลย เสียงกลางก็ชัดเจนจะแจ้งนะครับ เสียงร้องมี detail ที่ดี เสียงแหลมก็แหลมละเอียดทอดยาวกำลังดี มิติและ soundstage นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รู้สึกไม่อึดอัด แต่ก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายขนาดนั้นนะ มันก็ยังคงเป็นหูฟัง in-ear อยู่นั่นเองนะครับ โดยรวมเนี่ยก็เป็นหูฟังที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งครับผม มาเรื่องlatency นะครับ ก็คือความหน่วงของเสียงมาเทียบกับภาพบ้างนะครับ หูฟังตัวนี้มันก็ไม่ได้มี game mode นะครับ แต่มันมีการเชื่อมต่อ 2 แบบที่เมื่อกี้พูดไป ก็คือตัวเน้นเรื่องคุณภาพเสียง กับเน้นเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ผมก็ลองไปทดสอบมานะครับ โดยการเอาไปเล่นเกม PUBG กับดูคลิป YouTube นี่แหละนะครับ โดยผมทดสอบ 2 แบบคือเปิดที่เป็นแบบเน้นที่ Sound Quality แล้วก็ทดสอบมานะครับ ทดสอบทั้งเล่นเกม PUBG แล้วก็ YouTube แล้วก็เปลี่ยนเป็นการ setup แบบเน้นที่การเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มาเล่นเกม PUBG กับ YouTube นะครับ ผลทดสอบของผมนะครับ ถ้าเกิด Sound Quality เนี่ย เน้นคุณภาพเสียงเป็นหลักเนี่ย เอาไปเล่น PUBG เนี่ย ผมได้ latency อยู่ที่ 352 millisecond นะครับ ส่วนไปดู YouTube เนี่ย เนื่องจากมันมี compensate นะครับ มันเหลือ 50 millisecond ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าเล่น PUBG เนี่ย เล่นเกมเนี่ย มันจะเกิน 300 millisecond ไปนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยเราเอาเลข 300 millisecond เนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าเกิดมันมากกว่านี้เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึก delay แล้ว แต่ตัวนี้มัน 352 เนี่ย ก็เกินมาประมาณ 50 millisecond ก็ถือว่ายังเกินไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมลองเปลี่ยนนะครับการเชื่อมต่อเป็น connection priority เนี่ย คือเน้นเรื่องการเชื่อมต่อเป็นหลักเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเล่น PUBG เนี่ย ปรากฏว่าทดสอบมาได้อยู่ที่ 273 millisecond ก็ถือว่าเร็วขึ้นพอสมควรเลย น้อยกว่า 300 แล้วนะครับ แล้วก็ไปทดสอบดู YouTube เนี่ยไม่ delay เลยนะครับ วัดค่าไม่ได้เลย คือแบบภาพกับเสียงที่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ไปใช้งานจริงเป็นไงเนี่ย เอาไปเล่นเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังเปิดเป็นตัวเน้นเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ย ถ้าแบบตั้งใจฟังจริงๆอ่ะก็จะรู้ว่ามัน delay นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบอยู่ในเกมก็จะไม่รู้สึกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดู YouTube ก็ไม่ delay อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูหนังฟังเพลงก็ไม่ delay ครับผม มาถึงหัวข้อสำคัญนะครับ ANC กับ Ambient นะครับ ไป ANC ก่อนเลยเนี่ยหูฟังตัวนี้เนี่ยล่ำลือนักหนาว่า ANC นี่เงียบมาก มันจะเงียบแค่ไหนเนี่ย ก่อนอื่นไปดูคลิปที่ผมอัดเสียงมาก่อนนะครับว่าผมเทียบกับตัว AirPods Pro Gen 1 ของผมเนี่ย ANC มันเป็นยังไง โดยการที่ผมเปิด Pink Noise ที่ความดัง 70 เดซิเบลแล้วก็เอาหูเทพมานั่งฟัง Pink Noise เปล่าๆ ยังไม่ได้ใส่หูฟังอะไรเลยนะ ประหนึ่งว่าเราไปนั่งฟัง Pink Noise นะครับ ดังประมาณนี้ แล้วก็เอาหูฟังยัดเข้าไปในหูเทพ โดยที่ยังไม่ได้เปิด ANC ไม่ได้เปิด Ambient ด้วย ก็คือกันเสียงด้วยตัวมันเองเนี่ย เป็น Passive Noise Cancellation เทียบกันว่าเป็นยังไง แล้วก็เปิด ANC เป็นยังไง ไปดูที่ผมทดสอบมาครับ หลังจากที่ไปฟังการทดสอบมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เทียบกับ AirPods Pro Gen 1 เนี่ยเงียบกว่าไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานจริงนะ ตัว Sony WF-1000X Mark V เนี่ยนะเงียบมากๆนะครับ คือเงียบที่สุดในชีวิตที่ผมเคยลองมาแล้วอะนะครับสำหรับรุ่นนี้เลย สาเหตุหนึ่งที่มันเงียบได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ลำพังแค่จุกหูฟังเปล่าๆมันเนี่ยยังไม่ต้องเปิด ANC นะ เป็น Passive Noise Cancellation นี่ก็เงียบแล้วอะ เรียกว่าเงียบแทบจะเป็น ANC ของหูฟังรุ่นอื่นอยู่แล้วอะ คือด้วยจุกโฟมมันนะครับ มันบานเบ่งแบบคับรูหูเราอะคือเงียบเงียบจริงครับก็ ANC นี่ยอมเลย เงียบจริงนะครับ ต่อไปไปพูดถึงเรื่อง Ambient มากนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะทดสอบ Ambient ไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะ ก่อนๆที่ผ่านมาก็เปิด Pink Noise แล้วก็เปิด Ambient แล้วก็ฟังเทียบกันอันนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพนะ ผมเปลี่ยนวิธีการทดสอบแล้วก็จะทดสอบแบบนี้ต่อไปเลยนะครับ ก็บอกว่าตั้งแต่คลิปนี้เลย ก็คือจุดประสงค์ของ Ambient คืออะไร คือเราต้องได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ แล้วประโยชน์ของมันคืออะไร อย่างสมมุติเราไปนั่งอยู่ในสนามบินเนี่ย เราควรจะได้ยินเสียง สนามบินที่เขาประกาศนะครับ ทีนี้ผมก็จะทดสอบแบบนี้แหละ ก็คือเปิดคลิปเสียง เป็นเสียง Airport Announcement นี่แหละ คือการประกาศในสนามบินเนี่ยนะครับ เปิดเสียงมาแล้วก็เอาหูเทพมานั่งฟัง โดยที่ยังไม่ใส่หูฟังอะไรเลย ก็เป็นเสียงประกาศนั่นเอง แล้วก็ทดสอบคือการเอาหูฟังเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็เปิด Ambient นะครับ แล้วก็ฟังดูว่าได้ยินเสียงประกาศเป็นยังไง เทียบกับตอนที่ยังไม่ได้สวมหูฟัง ไปดูที่ผมทดสอบมาครับ เป็นไงครับ
เรียนท่านผู้โดยสาร เที่ยวบินที่สายการบินไทยแอร์เวย์สอินเตอร์เนชั่นแนล TG 927 ซึ่งจะออกเดินทางไปกรุงเทพและภูเก็ตที่ประตูทางออก B45 พร้อมแล้วที่จะเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ในลำดับแรก เราขอเชิญท่านผู้โดยสาร Priority
หลังจากที่ไปฟังที่ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ก็มาฟังความเห็นผมบ้างนะครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยตัว Ambient เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างธรรมชาตินะครับ แต่ก็ยังไม่เท่า AirPods Pro Gen 1 AirPods Pro Gen 1 เนี่ยยังคงเป็นหูฟังที่ มี Ambient ที่ดีที่สุดตลอดกาลของผมนะครับ ยังไม่มีใครมาเทียบเคียงได้เลย ยกเว้น AirPods Pro Gen 2 นะครับ ส่วนตัว Sony เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่า เสียงเบสเนี่ยยังรู้สึกว่า ขาดหายไปบ้างประมาณหนึ่งนะครับ ยิ่งคุณเปิดตัวมันจะมี voice เน้นให้ได้ยินเสียงพูดเนี่ย ตัวเสียงเบสจะยิ่งหายไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราสวมหูฟังตัวนี้เนี่ยแล้วก็เปิด ambient แล้วก็ เราสนทนาพูดกับคนอื่นเนี่ย เราก็ยังได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยอู้อี้อู้อี้เหมือนแบบเราเป็นหวัดเหมือนเราหูอื้ออยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของตัว in ear อยู่แล้ว ประมาณนั้นครับ
หัวข้อเรื่องไมโครโฟนครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ครับ Sony WF 1000X Mark V นั่นเอง ในที่เงียบครับเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบ ต่อไปครับผมจะเปิด noise แบบต่างๆครับ ไปลองฟังกันดูว่าไมค์ตัวนี้จะเอาอยู่ไม่อยู่ครับ noise ตัวนี้เป็น street noise ครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ ตัวนี้เป็น noise แบบ Sky Train noise นะครับ เหมือนเราขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ ต่อมาเป็น noise บนเครื่องบินครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะกำลังจะบินไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ ต่อไปเป็น noise แบบ shopping mall ครับ พามาเที่ยวห้างครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ
สรุปผลของตัวไมโครโฟนนะครับ ใช้งานในที่เงียบก็ถือว่าได้ยินชัดเจนพอสมควรนะครับ ก็ยังมีเสียงแบบ ไม่ค่อยเคลียร์บ้างอะไรเงี้ย เสียงก็อาจจะไม่ได้ทุ้มนุ่มลึกอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปใช้ในที่ที่มี noise ต่างๆเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้ยินเสียง noise เลย แล้วก็เสียงพูดเนี่ยก็ค่อนข้างจะตามที่คุณได้ยินนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ผมว่านะมันควรจะดีกว่านี้นะครับ ในความคาดหวังของผู้บริโภคอย่างเราอะนะ หูฟังราคาประมาณนี้เป็นเจนที่ 5 แล้วเนี่ย ผมว่าไมค์มันควรจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆทาง Sony เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีbone conduction นะครับ การสั่นของกระดูก อะไรของเขาเนี่ยนะครับ ก็ มันก็ยังไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่ประมาณนั้นครับผม การใช้งานทั่วๆไปบ้างนะครับ ตัวกล่องชาร์จเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดลงนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ตัว วัสดุมันจะเป็นพลาสติกดำด้านก็สวยดีครับผมนะครับ ส่วนหูฟังเนี่ยเวลาเอาออกจากกล่องชาร์จนะครับ ตอนแรกผมก็จะหยิบออกแบบปกติที่ผมหยิบอ่ะ มันหยิบไม่ค่อยออกเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ย มันเป็นพลาสติกแบบมันแล้วอะนะครับ พลาสติกแบบลื่นๆแล้วว่าหยิบยากนะครับ มันต้องมี trick ในการหยิบนิดนึง ต้องนิ้วชี้ในเกี่ยวขึ้นมา ถ้าหยิบอย่างเงี้ยหยิบง่ายอยู่ ประมาณนั้นนะครับ หูฟังเนี่ยมีขนาดเล็กลงเยอะเลยเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้ว ถือว่าทำได้ดีครับผม ส่วนวัสดุหูฟังเนี่ยส่วนตัวผมเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแบบมันเงาเงาอะไรเงี้ยยกเว้นโลหะนะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันเป็นรอยนิ้วมือง่าย แล้วก็มันติดมันเวลามือเรามันไปจับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยได้ง่ายประมาณนั้นครับ การสวมใส่ใส่สบายไหมนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ใส่สบายกว่ารุ่นที่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ว่า มันจะสบายแบบเหมือนไม่ใส่อะไรเลยก็ไม่ขนาดนั้นก็ยังรู้สึกแบบอึดอัดระดับหนึ่งอะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเลือกขนาดจุกหูฟังด้วยนะครับถ้าคุณเลือกจุกเล็กหน่อยมันก็จะใส่สบายนะครับแต่มันก็จะแลกมากับ ANC ที่จะอาจจะไม่เงียบเท่าไหร่เสียงเพลงเสียงเบสอาจจะไม่แบบแน่นตึบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกจุกที่มันแบบ เวลายัดเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้โฟมมันบานแบบเบ่งครับ รูหูประมาณหนึ่งอ่ะมันถึงจะเสียงเบสดีอะไรเงี้ยก็จะอึดอัดนิดๆอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นครับผมก็ต้องเลือกว่าจะเอาแบบไหนจะเอาสบายหรือจะเอาเสียงดีอะไรเงี้ยใส่ออกกำลังกายได้ครับชิวๆเลยเพราะว่าหูฟังเนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่ค่อนข้างจะกระชับนะครับแล้วก็กันน้ำกันฝุ่น IPX4 สบายหายห่วงอยู่แล้วครับ ส่วนเอาไปใส่นอนเนี่ยใส่นอนตะแคงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับไม่ค่อยแนะนำครับหัวข้อเรื่องแบตเตอรี่นะครับตามสเปคเขาบอกว่าถ้าเกิดเปิด ANC ไปด้วยเนี่ยสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง8ชั่วโมงนะครับผมไปทดสอบมาเปิด ANC ไปด้วยฟังเพลงได้6ชั่วโมง56นาทีก็ถือว่าตีว่า7ชั่วโมงแล้วกันก็ตกสเปคไปชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่านานใช้ได้อยู่ครับสรุปนะครับก็ยังเป็นหูฟังเสียงดีคุณภาพดีนะครับ ANC เทพ Ambient นี่พอใช้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่เท่า AirPods Pro นะครับแล้วก็แอปของเขาเนี่ยก็ยังคงมีฟีเจอร์มากมายมหาศาล มากที่สุดเท่าที่หูฟังจะให้คุณได้แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็ทุกๆอย่างมีการพัฒนาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังเล็กลงนะครับกล่องเล็กลง ANC เงียบสุดๆนะครับคุณภาพเสียงเพลงเนี่ยโอ้โหดีขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยทุกอย่างยกระดับขึ้นมาหมดเลยฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการพยักร้ายส่ายหน้าหรือผงกหน้ารับสายอะไรเนี่ยหรือการปรับ Equalizer แบบฟังเอาโดยที่ไม่ต้องมานั่ง เลื่อนแท็บ Equalizer เนี่ยพัฒนามาได้แทบจะทุกด้านแล้วนะครับมาติดอยู่นิดเดียวคือเรื่องไมโครโฟนนี่แหละนะครับ มันแบบไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะมันควรจะดีกว่านี้นะครับคืออย่างน้อยถ้าไมค์มันดีเท่ารุ่นที่แล้ว ก็เสมอตัวนะครับแต่ถ้ามันดีกว่ารุ่นที่แล้วอีกสักหน่อยนึงเนี่ย แบบโหมันจะแบบ ดีเลยมันจะดีทุกอย่างเลยนะครับมันกลายเป็นแบบมาตกม้าตายที่แบบไมโครโฟนซะอย่างนั้นนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวแบบผมที่แบบเอาไปทดลองใช้งานจริงนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนใครต้องการจะสนับสนุนมากกว่านั้นก็มีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปครับลิงก์กาแฟผมได้ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ